หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ รามคำแหง 66 166นะครับวันนี้เราจะมา
รามคำแหง 166
ร้านดังในตำนาน
ใช่
เฮียรักอาราเบ้
อาราเบ้สมชื่อไหมครับ
อาราเบ้เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงวันนี้เรามากับน้อง
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับผมสวัสดีคร
นะคันพาเรามาวันนี้นะครับเพราะว่า
บ เดี๋ยวเราไปลุย
หนุ่มเมืองชลใฝ่ฝันอยากมานานแล้วเฮียรักอาราเบ้ หนุ่มเมืองชลใฝ่ฝันอยากมาตั้งนานแล้วนะอยากมาต้องได้มาเนาะให้ FC ได้ดูบรรยากาศเนาะ
ครับ
ว่าเขาเป็นยังไงปอกขั้นเทพแค่ไหน
ยอด บอกขั้นเทพ
ขั้นเทพไหมบ่าวนิพนธ์
ขั้นเทพอย่างนี้เลยสุดยอด
รอ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราอยู่รถ
เดี๋ยว เราไปฮาด้วยกันครับผม
เดี๋ยวไปหากันที่ร้านเฮียรักอาราเบ้
ใส่
โอเคไป
<laughs> ไปกันเลย
นี่ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถแล้ว ร้านก็จะอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับใช่
อยู่ตรงหน้าเซเว่นเลยนะครับเป็นร้านเฮียรักนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าโลเท่าไหร่นะว่าร้านเฮียรักอัปเดตอยู่ที่โลเท่าไหร่นะครับ เนาะเขาบอกว่าเป็นร้านที่ กระแสดีมากขายยามไหนนะขนมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเนาะพี่บ่าว
ใช่มาเป็นรถพ่วงก็ไม่พอขาย
มาเป็นพ่วงก็ไม่พอขายนะไปเดี๋ยวเราไปดูลีลาการปอก
จะหมดแล้วเนี่ย
ใกล้จะหมดแล้วนี่
เฮ้ยพี่ใครอะ
ไหนไหน เดี๋ยวนี้เราอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะครับนี่ นะรามคำแหง166เรามาแล้ว
ไปเลยจ้าพี่
ร้านเฮียรัก หน้ารามคำแหง166นะครับนี่เดี๋ยวไปทักทายเฮียรักเฮียรักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ จะหมดรถแล้วเรามาสาย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โหนี่นะ
บ่าวไปไหนแล้ว
สวัสดีครับ
บาวนี่อะบาว
บ่าวนิพนธ์
ไปซื้อน้ำ
พี่โดนแกงไปแล้วไง
โอ้โหนี่ เต็มเต็มภู
น้ำเย็นๆก่อนจ้ะ ไปเที่ยวไหนมาครับเนี่ย
โอ้โหนี่เนื้อแบบ
ไปรับดื่มน้ำเย็นๆก่อนครับผม
เนื้อบางมาก
เอาครับบ่าวไว้เลยครับขอบคุณครับบ่าว happy รักทุกคน
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้นี่เดี๋ยวมา
เนี่ยแบบ
มีแบบนิ่มลูกเล็กมีราคา
มีแต่
เดี๋ยวนี้เรามาแล้วนะเดี๋ยวเฮียจัดให้ผมลูกนะ
ฮะ เอาไว้หลังล่างเหรอ นี่ ไม่แข็งครับกินแรงเลยก็ได้
กินแบบนี้เนี่ยมันถูกอันนึงเลย
สุกพอดีเนื้อมันแน่น
ได้ช่องนี้ตลกเฮฮา
2 โล 2
เป็นเท่าไหร่คะ
โอ้โหแต่ละภู
912 บาท
ตอนนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยทุกคน อือหือ
สวัสดีพี่ชิเน่ด้วยนะครับ
เรียกพี่อีกแล้ว แก่กว่าเขาตั้งเยอะชอบเรียกเขาเจเรียกเขาพี่
โอ้โหนี่
บูลลี่ ก็นั่นแก่
ไม่ได้
ให้พี่เขาใส่
36เอง
ลองกินได้ค่ะไม่เป็นไร
แต่สุดใจนิ้วครับ
ของพี่จะได้ถือว่า
เกี่ยวติดครึ่งเม็ดก็ได้
เออของพี่เอาแข็งไปได้นิดนึงว่า
อันนี้เมื่อกี้หนูบอกว่าขอเล่นอ๋อเพราะหนูซื้อลูกแข็งไปแล้ว
ที่เก็บไม่พอ
ว้าวนี่
นี่พี่ลูกนี้ หมดแล้วนะครับสองลูกนะ มา
นี่พี่มี
เอาเลยครับ
เอออันนี้
มาต่อเลยครับ
ต่อเลย
3 โล 2แกะเลยนะครับพี่สาวเอากี่ลูกจ๊ะ
แกะค่ะ
8 ลูกโอเคนะ
ไม่ใช่ แกะเลย
เอาเนื้อเหมือนกันใช่ไหมพี่
เอาเนื้อเหมือนกันอีกลูกหนึ่ง
เอาดำหรือไม่ดำ
หมายถึง
ตามดก็มีนะ ตอนนี้ก็ได้นะ สวยไหมจ๊ะนี่คุณพี่ลองดู
นะใครมาร้านนี้นะรับรองไม่ผิดหวังนะ
เอออันนี้ก็ได้
นี่แหละมา หนู2 ลูกค่ะ
ทุเรียนอาราเบ้อีกแล้วครับผม
2 โล 8
2 โล 8
คิวเท่าไหร่ ลูกแรกเท่าไหร่นะ
3 โล 2ไหม
เอายัง
เอาของก่อนไหมครับพี่
ใช่ใช่ ใช่3 โล 2
เอาร่มก่อนก็ได้นะครับ
3 2 กับ 2 8
แกะเลยนะครับ
แกะเลยแกะเลยนะ
มีลูกค้าเต็มร้านเลยนะตอนนี้นะ
2 2 บวก2 โล 8
สวัสดีเฮียรักครับผม
สวัสดีอ้าวบายได้พ้นสวัสด
มาแล้วมาแล้ว
ี
ว้าวนี่
ขอให้มีความสุขกับการทานทุเรียนนะครับ
ได้
<laughs> วันนี้วันเดียวพี่ พรุ่งนี้มาอีก
<laughs>
ฟังให้ดีนะ
วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้มาอีก
พรุ่งนี้มาอีก
นะลีลานะไม่ธรรมดาเลย
เพราะว่าทุเรียนมันจะหมด ของที่นี่หมดสวนหรือยังไม่รู้
อีก 100
เหลืออีกรุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวรุ่นหนึ่งใช่ครับรุ่นแรกจะหมดแล้วนะ
ว้าวเต็มภูเลย นะโอ้โหแต่ละภู นะภูเล็กภูน้อยเต็มหมดเลย อันนี้แบบ
อีกร้อยหนึ่งเหรอ
ค่ะ140ค่ะ
เกรด super A เลยนะ
หรือว่าใครสั่ง
นี
เลือก่ถูกใจไปเลยครับกรอบนอกนุ่มใน
ใครสั่งบ้าง ไม่มีใคร
ก็เนี่ยลีลาการปอกเห็นไหมเนี่ยเกือบไม่ทันแล้วช็อตเด็ดอ่ะ
วันนี้มาเยอะไหมครับเฮียรัก
วันนี้300 โลครับพี่วันละ300 โล
วันละ300 โล
ไม่เกินนั้นครับ
อ๋อไม่เกินนั้นนะครับ
หมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลยพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นี่
อาเบ้สมชื่อจริงๆ
อะไรครับน้อง
ต่อไปค่ะ
เอาเลยจ้าใส่ถุงใหม่นะครับ
นี่เกมมะปรางก็เลือกมาให้ลูกค้าอยู่
เออไปเลยอันนี้ไปก่อนพี่ไปก่อนพี่
ขายชอบแบบไหน ไว้ก่อน
ว้าวนี่นะว้าวว้าวนี่ ทุกคนต้องร้องว้าวนะเจอไป อันนี้คือเปลือกบางมากนะทุกคน
อาราเบ้สมชื่อนะครับ
ติดตามช่องใครนะเนี่ย
หนุ่มเมืองชล Channel ครับ
หนุ่มเมืองชล Channel อย่าลืมติดตามอาราเบ้ Channel ด้วยนะครับ
ได้ครับนี่
ครับ
อาราเบ้ Channel
แฟนเพจร้านทุเรียนร้าน
มีจริงเหรอ
รับเกมมะปรางทุเรียนหมอนทองครับผม
ไม่
พิกัดรามคำแหง
ร้านเฮียรักมะปรางฝาก
176 นะครับผม
ติดตามด้วยนะ
เพจ มีการไลฟ์สดอัปเดตราคาทุกวันนะครับผม ตอนนี้ราคาขาย 190 บาทนะครับ
โอ้โหนี่นะ
FC
อาราเบ้ Channel
อาราเบ้ Channel
จริงเหรอ
มา ไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาได้ทำหรอกเจ็บขายทุเรียนก็เหนื่อยแล้ว
ช่าง
เอาช่างก่อนนะเห็นไหมเนี่ย3 โล ที่นี่ตกใจว่ามีอาราเบ้
เกือบแล้ว
Channel เอายัง
ยัง
ไม่หมด
ดีนะที่จะกิน
สามลูก
นี่
ไม่นะ
อ่ะ3 โลค่ะ ลูกนี้เจ็ดเลยไหมครับ
3 โล
ของใครเนี่ย3 ลูกใช่ไหมเฮีย
ลูกเดียว
เอามาคนละเอานึกว่ามาด้วยกัน
เรียบร้อยแล้ว
เอา3 โลโอ้ย2 โล 9
แล้วก็ต่อไปเฮีย
อ่ะ
ต่อไปเฮียกรอบนอกใน2 ลูก
จัดไป
เอามาเลย550
โอ้ลูกนี้
มี 50 บาทไหมจ๊ะ
สวยๆเลยนะลูกนี้ครับ FC ที่รับติดตามรับชมอยู่ก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม
ว้าวนี่นะ
พิกัด ร้านเฮียรักทุเรียนหมอนทอง รามคำแหง161นะครับ ตลาดตลาดเตา
โอนได้ไหมคะเฮีย
กิโลละ190 บาท
ไม่พอเหมือนเดิมค่ะ
อือหือ
ครับ
วับ
อันนี้กาแฟก็ ต้องรอคิวกันแล้ว
ของเฮียสองลูกใช่ไหมครับ
นี่
มาเฮียมาฝั่งนี้มาดูเนื้อครับ เอ้าโอเค
เอา เนื้อกา
ของชีเน่
โอ้ของหนูไม่แน่
นี่
เมื่อกี้แบตเมื่อกี้ต้องถ่ายใหม่แล้วนะความจริงอ่ะ
ทำไมเหรอ
ความจำเต็ม อ๋อ
โอ้น่าเสียดายนะปูใหญ่ๆเนี่ยนะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาภูใหญ่ของกาแฟให้หนูก็ได้ นี่ไงกำลัง
เดี๋ยวนะ
ล้าง40
โอ้
น้ำเย็นนะซื้อมาฝาก
น้ำเย็นนะที่มาฝากนั่นน่ะ
เออ
จ้าขอบคุณค่ะ
เออก็ยังไม่ให้กินก็กินได้ไหม
เออกินนะแม่
อยู่บ้านนอกกินข้าวไปไหน
เออ
น้ำที่คนซื้อมา
หามนะเนี่ยลูกเนี้ยเดี๋ยวเนี่ย ชอบหามากไหมเนี่ย
ยายชอบแบบไหนครับ
กับน้องรุ่นใหม่ครับ
กรอบนอกนุ่มในลูก
บ่ห้ามหลายบ่ห้ามหลายนะครับเนี่ยโอ้เอา นี่แหละ
เลือกให้ถูกใจ
โอเคป่ะปะ
ถ้าแข็งบอกแข็งเลยนะครับ
ใส่แข็งบอกแข็ง 3 โล
เดี๋ยวมัน
3 กับเท่าไหร่ล่ะ
กดตัด
เราต้องเลือกให้ถูกใจครับ
เออ 3 โล 3
ไม่จะแซ่บนะครับ
ฉันหาวิดีโอไม่เจอ
กับ2 โล 7
2 โล 7 6 โลนะคะ 1,140 บาท
ไปเลยได้ปะ เอาเฮียได้ยัง
ไม่มีแต่ว่าจะหาวิดีโอ
ได้แล้ว
ขายเงิน
มาน้ำกัน
ไปกันท่อนบ่
ทอนอยู่
อันนี้ก็สองลูก
อือหือนี่นะ
140ให้หนูตอนเด้อ
เรื่องอะไร
เราเงินก็ตอน860 บาท
นี่วันนี้เรามาแล้วก็ต้องมากินนะเขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ได้กินมาไม่ถึงนะครับนี่
มาจากไหนนะครับพี่
ชลบุรี
โอ้
แถวชลบุรีไม่มีทุเรียนกิน ต้องมากินถึง116นะ <laughs> รามคำแหง
ต้องมากินถึงรามคำแหงเลย พี่หนุ่มบอกต้องมากินถึงนี่เลยนะครับ
โอ้โหนี่
ของเฮียทอน450 บาท เอาหนึ่ง
กำลังดูว่าอันไหนที่
เท่าไหร่นะ860ก็ 860 ค่ะ
แวะมาอุดหนุนได้เลยนะ
ว้าวนี่นะ
ไม่ก็ลูกค้าที่จะสั่งในแฟนเพจนะครับผม เอาไปสั่งซื้อได้ในแฟนเพจร้านเจ๊คำปางทุเรียนหมอนทองนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะคอยตอบ แล้วก็
860 บาท
สอบถามว่าลูกค้าต้องการ ลูกกิโลไซส์กิโลนะครับผม ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยเนี่ย ไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมในแฟนเพจ
โอ้โหนี่
ครับ เต็มอีกแล้ว
โอ้คือบอกทุเรียนคนละถุงคนละถุงเลย
เยี่ยม
ไอติมแต่ก่อนแล้วไปแล้วจอดจูดีได้ตลอดเลย
ครับ
กับรถน้ำมันขายดีครับตอนนี้
อือหือนี่
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวกินหวาน
<laughs>
ครับ
ลองมาครับแซ่บป่ะ
น้ำมาแล้วเราก็สั่งหนึ่งลูกนะเดี๋ยวเราจะมากินโชว์กันนะครับวันนี้ มาแล้วต้องกิน
นี่ของส่งออนไลน์ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่โอ้โห
อ๋อลูกค้าเรียกมารับเองนะครับ โอ้ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมเพจร้านเฮียรักเจ๊บางปาง
อือหือนี่นะว้าวเลยนะ นี่อันนี้ของเราอยู่ที่ ขอดูใหม่ขอดูใหม่3 โล 1
เท่าไหร่คะ
มา
580 บาท
สวัสดีครับ FC ไอ FC มาหาเฮียรักระเบ้นะครับผมพิกัดรามคำแหง166นะครับผม
โอ้โหนี่
เอาไหมเฮียจมูกไหม
ชิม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 
เอาอีกลูก
อือหือ
อร่อยไหม
เป็นไงเฮีย ช็อกเลย อย่าวิจัยอยู่ใช่ไหมเฮียเอาอีก
วิจัยอยู่เป็นไงพี่อันนี้แค่จมูกแล้วนะ ต่อไปกินดังมานะทีนะ
<laughs>
จมูกแล้ว
มา
ว้าวเลยนะนี่
จำว้าวจำว้าว เฮ้ดูกูนางเอกดิ
นี่โอ้โหนี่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 
ออก3ท่อนเลย
โอ้โห
โอ้โหเต็มทุกภู
นี่อันนี้เอาไว้ครั้งนี้ก่อน
ร้อนมากเลยจะเดินถึง
อย่าเพิ่งใส่เนี่ย แล้วจะกินเนี่ย
เดี๋ยวนี้จะกินเลยเดี๋ยวกินเลยหมดแล้วใช่ไหม
ใส่ไว้นี่
โอเค นี่เดี๋ยวเราจะมากินเลยนะของเรา
ใครคิดถึงหนุ่มเมืองชลก็มาได้นะคะ
นี่
หนุ่มเมืองชล
ที่ร้านทุเรียนเฮียรัก
นี่ของเราได้มาแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้เป็นของเรานะ
แดดแดดแดดมันเหลืองเกิน
มันเหลืองเกินใช่ไหมโอ้โห นี่นะไม่รู้จะรีบไปไหนนี่
เม็ด
เม็ดนี่รีบมาก
ด่วน รีบ
นี่ มาแล้วไม่ได้กินไม่ได้ ร้านนี้นะเขาบอกทุเรียน double A กี่ A เฮีย
สามพอ
3A
3A นะเดี๋ยวดูคำแรก คำแรกขึ้นสวรรค์
คำตอบ
คำแรกขึ้นสวรรค์
มาลงรีวิวการกินทุเรียนจากข้างทาง คนที่เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงมารถคันเดียวกันแต่ไม่คุยกันเป็นกันมาก
เสียงสองเสียงสอง <laughs> ที่นี่มีเสียงสองด้วย
มันทำพูดแบบ
จ๋าพี่เอาแบบไหนครับ
นี่เม็ดนิดเดียวนะ ลูกนี้คิดเงินแล้วเท่าไหร่เฮีย
ครับ
เท่าไหร่
1,500บอกไปเลยค่ะ คิดตังค์เขาด้วยเขารวย
เท่าไหร่
589ของหนูละ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาขายมะปรางด้วยนะพรุ่งนี้ขาย
มาแล้วนะถ้ามาไม่กินนะ รามคำแหงซอย166
ขับมาแป๊บเดียว
ตลาดพารากอน
ฮะ
ตลาดพารากอนแยกที่4
โอ้โห
นี่ถ้ามา
อยู่คอนโดอะดิ
แถวรามคำแหงไม่มาร้านเฮียรักมาไม่ถึงจริงๆ
ทำไมกุ้งสดด้วยนะ
เอาพี่ฝั่งนี้ครับ ดูเนื้อก่อนนะครับ
เม็ดดูเม็ดดูเม็ด
มันเหมือนกระโปกลิง พี่ลองดูดิมันเหมือนกระโปกลิงเขียวๆจริงถ้าเจ้าของสวนเขาจะบอกไม่ต้องเหมือนกระโปกลิงสีน้ำตาล
นะเสียน้องสาวเสียน้องสาว
จริง
เลยนะครับ
อ่ะโอเคนะใครมารามคำแหง แล้วบอกก็ฝากไว้อยู่ร้าน
ครับ
ทุเรียนเฮียรักเนาะเฮียขายกี่โมงถึงกี่โมง
11 โมงถึง2 ทุ่ม
11 โมงถึง2 ทุ่ม
หมด
ถ้ามา
ขายแ
แล้วก็หมดเลยโทรไปก่อน
ไม่เจอแสดงว่าหมดแล้ว
ค่วันละ300 โล
ใช่ครับ
ถ้ามาหมดก็คือหมด
ไม่เจอ หมดก็คือหมด
แต่เริ่มเปิดร้านตั้งแต่ 11 โมงนะ มีแค่วันละ300 โลแค่นั้นนะ ถ้าไม่ได้กินพรุ่งนี้เข้ามาใหม่
ใช่ครับ
โอเคคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โซนคน